มึงจะรีบตกใจหาพ่อมึงเหรอ
จะรีบทำไมนานๆมีงานที
เออ ไงกลัวกะหรี่วายไง
กลัวไป
ปทุมไม่มีหรอกมึงไม่ต้องหาโน่นกลับไปค่ายทหารฉะเชิงเทราโน่น
แล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูพามไป
โอ้ยหัวหน้าเที่ยวกะหรี่
กูแปลกใจว่ากูกินน้ำเนี่ยมึงตกใจทำไม มึงจะต้องไปเรียนแบบคณะอื่นก็ทำไมกูแค่กินน้ำ
เออ
ตีใหม่เนี่ยไม่ต้องตี
ตีสิไม่ได้คึกคืน
น่ะ
ให้มันจบเตรงเตรงเต้ง อ่ะกินน้ำ
ไปกิน
ไม่กินเหรอ
ไปเข้าเรื่อง
<laughs> เฮ้ย กูชอบผู้หญิงคนนี้
อ้าว ก็ต้องชอบสิ
แต่กูจีบไม่เป็นนะ
กูมองกูก็ว่าสวยฮะ
กู คือตั้งกูสารภาพกับมึงตรงๆเลยนะ
ว่า
กูยังบริสุทธิ์อยู่
ฮะ
ตั้งแต่เกิดมาเรื่องผู้หญิงกูไม่เคย
ไม่เคยหยุดหรือเปล่ามึงอะ
หยุดเลย กูไม่เคยจีบเลย
เหรอ เอางี้
เอาไง
เดี๋ยวสอน
เหรอ
เอาเปล่า
สอนแล้วได้เลยเหรอ
ได้เลย
จริงนะ
จริงๆนี่
ห้ามโกหก จัดไป
โอ้ยกูติด
ให้กูทำไงบ้าง
ฮะ
ให้กูทำไงบ้าง
พูดตามกูทุกคำ
ทุกคำเลยเหรอ
ทุกคำพูด
จัดไป
อย่านอกเรื่อง
ได้เลย
อย่าวิกอย่าวี่
ไม่นอกเรื่องอยู่แล้วเป็นพระเอกที่เล่นแต่ในเรื่องอยู่แล้ว
โอ้โห
จริงๆแล้วก็เป็นพระเอกที่ไปไหนก็มีแต่เรื่อง
จริงๆ
มีแต่ ไปนอก
มีแต่เรื่องดีๆ
เรื่อง ดีๆ
อ่ะ
ครับ
ไปเข้าไปก่อนเลย
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย โอ้ย ตกใจหมดเลย
จะรีบวิ่งทำไม
มึงจะบ้าเลยเขาเป็นสาวเป็นนางกูก็เป็นหนุ่มเป็นแน่น
จะ ไปจีบเขาจะตะโกน
แล้วในวัดในวามึงผลักส่งเดชผีผลักทำไงอะ
ผีพ่อมดูเจ๋งไงวะ
มากับผีแม่งมั้ง ไม่ใช่ผีใกล้แล้วล่ะแม่มึงอะ
เอาซ้อมไปก่อนซ้อมเป็นผีก่อนเดี๋ยวตายไปกูจะได้ไม่ตกใจ
ถ้าแม่มึงตายไปขอดื่มสักแก้วได้ไหม
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไตวาย
ไตวาย โอ้โหไตวาย
วาย
แม่ฉันไม่น่ากินไตน่าจะกินตีนนะพูดอย่างเงี้ย
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เอากูไม่นอกเรื่องก็ได้
เอาเข้าไปเลยเข้าไปใกล้ๆ
เฮ้ย มึงไม่ให้กูตั้งตัวก่อนเล่า
ก็ตั้งสติเด้
กูอายเนี่ย
เข้าไป
เห็นกูอย่างเงี้ยกูอายเป็นนะ
โอ้โห ร่างไม่น่าอายเลย แหมปีเขาไม่มีเหลี่ยมด้วยนะ ไอ้นี่เนี่ยไม่เบาไม่เบา
75เบาได้ไง
แล้วแลดซะด้วย เอาไปใกล้ๆหน่อยอีกหน่อย สวัสดีครับคุณคนสวย
ค่ะ
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อสุรัตน์วดีค่ะ
สุรัตน์วดี
สวัสดี
ชื่อคล้องกับผมเลย
ชื่อเขาก็ผมเลย
ผมชื่อมินทา
ผมชื่อมินทรา
มีแฟนยังครับ
มีแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
โอ้สองเสียงครบไม่ได้ว่ะ
ไม่มีแฟนเหมือนผมเลย
ตกใจ
ไม่มีแฟนเหมือนผมเลย
อ๋อค่ะ
ไม่เหงาเหรอครับ
ไม่เหงาเหรอครับ
ก็มีบ้างค่ะ
รับผมไปพิจารณาสักคนหนึ่งสิ
รับผมไว้พิจารณาสักคนสิ
หืม
ถ้าเป็นแฟนผมดีนะครับ
ถ้าเป็นแฟนผมดีนะครับ
คุณไม่ต้องทำกับข้าว
คุณไม่ต้องทำกับข้าว
เดี๋ยวผมทำให้
เดี๋ยวผมทำให้
ไม่ว่าจะเป็นหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นหมูกุ้งตุ๋นต้มนึ่ง
อะไรนะคะ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหูอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
กูว่าแดกผัดกะเพราจะง่ายกว่าไหม
กินแล้วจานไม่ต้องล้าง
กินแล้วจานไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวผมล้างให้
เดี๋ยวผมล้างให้
ชามเขียวก้มเช้าชามขาวก้มค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
ชามเขียวก้มเช้าชามขาวก้มค่ำ
คว่ำค่ำค่ำ
ได้ค่ะ
อยู่กับผมแล้วผมจะพาไปเที่ยว
อยู่กับผมผมจะพาไปเที่ยว
ไปเที่ยวสุพรรณไปไหม
ไปเที่ยวสุพรรณไปไหม
มี
ก็ดี
หาวดูดอ
มีหาวดูดอ
หอดูดาว
นั่นแน่เขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วย
นั่นแหละหอดูดาว
นั่นแหละหอดูดาวดูไปหาวไป
หอดูดาว
สุพรรณมีไอ้นี่กินไหมไปกินกันไหม
สุพรรณมีไอ้นี่กินแล้วไปกินกันไหม
ไปกินแตงสุกแดกแตกแดง
ไปกินแตงสุกแดดแตกแดง
แต่
ไปกินแตงสุกแดกแตกแดง
ไปกินแตงสุกแดดแตกแดง
นั่นแหละหัวใจไม่ดีเว้ย
ค่ะ
เสร็จแล้วจะพาไปหาลุงผม
เสร็จแล้วจะพาไปหาลุงผม
ลุงกับตาผม
ลุงกับตาผม
ที่สวนสัตว์
ไปที่ไหนคะ
ลุงกูเป็น
ที่สวน
ลิงหรือเป็นช้างอยู่ที่นั่นล่ะ
ตบปากแตกเลยบอยพูดตาม ที่สวนสัตว์
ที่ไหนคะ
ที่สวนสัตว์
อ๋อ
ลุงกับตาผมเลี้ยงสัตว์อยู่ที่สวนสัตว์
อ๋อลุงกับตาผมเลี้ยงสัตว์อยู่ที่สวนสัตว์
อ๋อค่ะ
ไปไหมครับ
ไปไหมครับ
ตามีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตามีไม่ดีไปกัดหมีของตะมอย
อย่ากัดผิดนะมึง
เลี้ยงอะไรล่ะคะ
ถ้ากัดผิดนะมึงคนไม่เหลือเลยนะ
ตามีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตะมีไม่ดีไปกัดหมีของตะมอย
เลี้ยงอะไรคะ
ตามีเลี้ยงหอย
ไวไว
อ๋อ
ตามีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตามีไม่ดีไปกัดหมีของตะมอย
ตามีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีเราจะตะมอย
กูว่าแล้ว
เสร็จเลย อะไรเนี่ยสติไม่มีไงลิ้นหนึ่งได้พันกันมั่วขนาดเนี้ย
ก็กูบอกให้ค่อยๆพูดก็ได้
เอางี้มางี้ นี่มีอะไรปรึกษา เอางี้กว่าเปลี่ยนเลยเปลี่ยนการจีบเลย ร้องเพลง
ร้องเพลงอีกแล้ว
ไปสืบทราบมา
ทำไม
นางเอกเนี่ยคนระยอง
เฮ้ยมึงรู้ได้ไง
อ้าวในบัตรประชาชนเขาแอบไปเห็นมา
จริงเหรอ
อันเกิดอยู่ระยอง
อ๋อแล้วเกี่ยวอะไรกับบ้านเกิด
อ้าวเคยได้ยินมาว่าระยองฮีสั้นจันฮียาวเปล่า ภาษาพื้นเพล
กูไม่รู้เพราะกูไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
จับมือทีหนึ่งเนี่ย แข่งกับเทพบัญชาเลย
อะไรครับ
เทพบัญชาติดหอมหวนใช่ไหมนี่วัฒนาติดหอมหอย
ครับผม หอม
ก็กูไม่เคยเห็นจริงๆว่าอันไหนสั้นไหนยาว
ที่ผมพูดเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นพื้นเพทางบ้านเขาเนี่ยภาคกลางเนี่ย
อ่า
ภาคกลางเนี่ยไปไหนมาครับ
นี่
อ่ะส่วนระยองเนี่ยเคยได้ยินคำว่าระยองฮิสั้นจันฮิยาวหรือเปล่า
ก็ไม่เคยไง
ผมไม่ได้ทะลึ่งฟังผมให้ดีภาคกลางเนี่ยไปไหนมาครับไปดูลิเกมาครับแต่ที่ระยองอ่ะไปไหนมาฮิ
อ่ะ
อืม
ไปดูลิเกมาฮิ กลับแล้วฮิ
เออ
อืม
เออ
อยู่ไม่ได้ฮิ
ทำไมอ่ะ
ร้อนฮิ
แล้ว
อ๋อ ไม่ซื้อพัดสักอันนะ เอาไว้พัดเวลาร้อนอ่ะ
ขี้เกียจนั่งพัดนี่ผมจะสาธิตให้ดูที่ผมพูดมาเนี่ยผมจะให้คุณเข้าไปจีบนางเอกแบบภาษาบ้านเขา
นี่
ทำไมจะเกี่ยวกันนะ
อ้าวเคยเห็นไหมคนบ้านนอกเนี่ยเข้ากรุงเทพเนี่ยและยิ่งเป็นคนบ้านเดียวกันมาเจอกันในใจกลางเมืองเนี่ย
อ่า
เขาจะรักกันมากขึ้นไงเข้าใจป่ะ
จริงเหรอ อุ้ยบ้านกูอยู่บ้านเดียวกันกูเห็นทะเลาะกันทุกวันเลยอะ
ก็นั่นมันบ้านมึงทะเลาะกับเจ้าที่อ่ะ
เหรอ
เข้าใจไหมเนี่ย
เอาอย่างนั้นเหรออ๋อเหมือนเพลง
นี่ดูตัวอย่าง
หน่อไม้พงศธรนะ
ไผ่พงศธร
ไผ่พงศธร
ไอ้คนบ้านเดียวกันนะ
มันเป็นเอกลักษณ์อย่างงี้เดี๋ยวผมจะถาม
ครับ
อ่า
แบบภาษาภาคระยอง
สุดยอด
อ่า
แล้วคุณตอบแบบภาคระยอง
อ่าสาธิตหน่อยสาธิตหน่อย
ได้
ตาเอาไว้ทำอะไร
ตาเอาไว้ดูฮิ
อ๋อ
จมูกเอาไว้ทำอะไร
ไว้ดมฮิ
ปากเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้กินฮิ
ลิ้นเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เลียฮิมั้ง
ประมาณนี้ครับ
ถามซะอัปรี
อ๋อเข้าใจ
มันไม่หยาบหรอกมันคือครับค่าของภาษาเขา
ไปแล้ว
อ๋อเป็นภาษาพื้นบ้าน
แต่ทีนี้เราร้องเพลงเข้าไปจีบเขา
ครับครับครับ
สายันสัญญาดังอยู่แถวนู่นระยอง
เหรอ ดังกันที่เดียวเลยเหรอ
นี่เนี่ยเขาดังหลายที่แต่ว่าระยองข้างไขสายันเพลงนี้
อ๋อครับครับครับ
หลบเลียแผลใจ
โอ้โหผมได้พอดีเลย
ใส่ฮิให้เป็นจังหวะ
จัดไป
รับรองเขาก็จะ เรียบร้อย ไปครับไปครับแต่วันนี้ได้พวงเดียวจริงๆนะเนี่ยพวงเนี้ย
จะแซวทำไมกูอายเขา
เข้าไป ไม่ยกตอนนั้นมีแม่ยกแก่ๆคน
ทำไมครับ
80 กว่า
อ๋อ
ผู้มีพระคุณกับวัฒนา
ครับผม
ให้คืนละ 5,000 กว่าบาท
อืม
แต่แก่เข้าเริ่มหลงไง
ครับ
ชอบสีแดง
ทำไมครับ
ไปโผล่อยู่ม็อบสีเหลือง
ติโอ้โห
โดน
เป็น
กระทืบตายห่าไปแล้ว
ว้าย
ตอนนี้ก็เลยล่อแร่อยู่เข้าไปครับหลบเลียแผลใจ อะไรอะ
ลองเสียง
ทั้งคณะ ไม่คิดจะพูดที่อะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยลิเกหลัก
ลิเกหลัก
แดกค่าตัวเป็นหลักทำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่าง
จะร้องเพลงนะครับ
ค่ะ
หลบเลียแผลใจ ให้หายบาดแผล
สุดยอด
โดนเขา รังแก เจ็บเป็นแผลข้างใน
แปลก
เขาแทงเขาทิ่ม อยู่ที่ ริม
ปะโถ นี่
ๆไปฟังแผ่นไหนมาเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวกูชอบท่าเมื่อกี้มากปะโถ โอ้
ทิมสกูสะดุ้งเลยอะไรเนี่ย
มันนี่ดิ เอายังไง
กูยิ่งไม่เคยโดนเปิดบริสุทธิ์ตรงบริเวณรูตูดอยู่ เคยฟังไหมเพลงรักบริเวณรูตูดอะ
โอ้โหเป็นเพลงที่อัปรีมาก
ทำไมกูร้องไม่ดีตรงไหนเนี่ย
ทำไมร้องดีแต่เว้นวรรคใส่ภาษาเขาไม่ดีอ่ะ
ก็มึงก็ต้องเข้าใจว่ากูไม่เคยร้อง
เปลี่ยนเพลง
เพลงอื่นมีไหมเนี่ย
เธอมีของดีของสายัน
เอากูได้อยู่แล้ว
ใส่ฮิให้มันตรงจังหวะ
มันต้องมีลีลาหน่อย
เอาไง
ดัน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 
โป๊ะ
ดัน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 โป๊ะ ดัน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 โป๊ะเดี๋ยวอย่างนี้ใช่ไหม กูจัดไป
ไอ้ห่านี่มันเต้นหรือมันจะย่องไปขโมยของใครวะ
น่ารักซะด้วย
เธอมีของดี พี่จึงลืมไม่ลง ยังรักยังหลง พะวงหนักหนา ยามหลับยามนอนใจร้อนอยากเห็น
เฮ้ย โอ้ อ้าวเดี๋ยว
เต็มไปหมด
ไอ้ปะมึงเก็บอะไรอ่ะ
เก็บฮี
กูร้องไม่ดีเหรอ
เอางี้ดีกว่า ลักษณะเขาจะชอบอ่ะ งั้นเขาไม่ยืนฟังฮิอยู่หรอกเนี่ย เอางี้ ลองเลยแบบชอบอย่างเงี้ยลองร้องเพลงเกี้ยวดูดิ
เพลงอะไร
หอมหน่อยหอมหน่อย
ขอหอมหน่อย แล้วถ้าเขาให้กระเทียมกูล่ะ
ให้กระเทียม แหม
โอ้โหนึกถึงปู่เลย
เป็นไง
ทำไม
110 ปีไม่ตาย
โอ้อายุยืน
เขาไม่กลัวส้นตีนเหมือนเนี่ย
หอมหน่อย
ผมหมายถึงขอหอมแก้ม
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าเขาตอบเพลงมาไปว่าเขารักปั๊บเอง
จริงไงนะ
จริงๆ
มิวสิก
หอมหน่อยไม่ต้องหอมฮีแล้วนะ
ร้องเพลงเพราะนะคะ
ผมจะร้องให้เต็มๆเพลงเลยครับ
ไม่ต้องใส่ฮิแล้วนะ
ไม่เอาระยองแล้วเหรอ จะเปลี่ยนเป็นจันทบุรีบ้างไหม หอมหี
เอ้ย บอกไม่ต้องฮี
ก็ไม่หลบเลย
มันติดระยองอะครับ มันเป็นรูปแบบกระโปรงเขามึงจะไปยุ่งอะไรเขาเนี่ย
สงสัยอะไร สงสัยอะไรเนี่ย
กูชอบสวยดิ
เขาไปลุยลวดหนามมาไงวะนะ
หอมหน่อย จะได้ ไหม โปรดอย่าคิดเหนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย
เขินแย่
หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย ที่ขอ เพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี
หอมหน่อย จะได้ ไหม พูดไม่ยักอายผู้ชายอะไร ไงเป็นอย่างนี้
หอมนิดเดียว
ไม่
อย่าเหนียวให้มากนักสิ
ใคร เล่าเขาใจพี่ หอมฟรี ไม่มีรับรอง หรือว่า คนเคยหอมเรื่อยไป ไม่เคยมีผู้ชาย ไหนมาขอ ลองหอม
แม้หากไม่ม
ให้จริงเปีล่า
นับเฉยๆพี่นี้สมัครจับจองแหวกอกบอกหน่อยเถิดน้อง
เปิด
มีเจ้าขอ มหรือยัง
หอมหน่อย ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาว
ลงทุนขนาดนี้เหรอ
ให้พี่ได้หอมสักครั้ง แม้หากเป็นตาย ไม่ยอมแน่นายจากนาง
ให้หอมน้องเพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย
แม่จ๋า ดูคู่พระเอกไปแล้วดูคู่อย่างนี้กันบ้างนะแม่นะ
ตัวเองจะทำอะไรอ่ะ
หอมหน่อย จะได้ไหม โปรดอย่าคิดเนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอยมินขอคอมเพียงค่อยๆ
รับรองว่าหอยไม่ดำ
หอยเหี่ยวยิบหอย ร้องหอมแม่ไปหอยทำไมอ่ะ แล้วน่ารัวเลยจะอุ้ม อุ้มเหรอ อุ้ม
อุ้มแบบในหนังพระเอกนางเอกใช่ไหมโอเคนะ
จ้ะ น้อง กังของพี่สุด นี่แม่กูจะขี้อ่ะเนี่ย ไปอุ้มดีๆแม่อย่าทำตัวเหมือนอีเมย ลัว สุดยอด แม่ ฟันออกตูดเลย
โอ้พอง โอ้พอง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 
โอ้เสร็จเลยเสร็จเลย ฉากเขาสกปรกหมด ไปแม่
เฮ้ยเดี๋ยว
พัก อะไร
คู่มึงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
พักผ่อนแล้วแม่กูพักผ่อนแล้ว
แล้วเหลือสองตัวนี้ให้พวกกูใช่ไหมเนี่ย
มึงเลือกไม่ถูกใช่ไหม
เออ
ก็มึงก็เอากระดาษทิชชู่หยิบขี้มาเคลี้ยงโดนตัวไหนก็เอาตัวนั้น
งั้นกูเอาอีคนนี้เลยเฮ้ยแต่มึงช่วยกูหน่อยดิ
เหรอ ทำไม
จีบไม่เป็น
เหรอ
เออ
อีนี่คนอีสาน
คนอีสานเหรอ
พื้นเพอีสาน
เออลงมาสิ
ลงมาเนี่ย โอ้คนอีสานมึงต้องร้องเพลงแบบคนอีสานอะ
ร้องยังไงสอนกูหน่อย
เออเพลงเนี้ยมอเตอร์ไซค์ห้างได้เปล่า
ได้
แต่ว่าอีสานไม่มีมอเตอร์ไซค์มึงต้องร้องเพลงนี้ร้องตามกู
จัดมา
อายมีหวยหน่อยอายมีหวยหน่อย
เฮ้ย
อะไร
ทะลึ่งปะเนี่ย
คนอีสานมึงรู้ไหมเนี่ย
อะไร
ควายเนี่ยภาษาอีสานเขาไม่ได้เรียกควาย
อ๋อไม่เรียกควาย
เขาเรียกหวย
หอย อ๋อ เอาได้
มันออกไปทางฮอนกฮูก
ไม่ทะลึ่งหอย
หวย
ห่วยห่วย
นี่คือควาย คนอีสานขี่ควาย
ขี่ห่วย
อ่ะขี่หวย
จัดมา
อายมีหวยหน่อยอายมีหวยหน่อยหวยบ่ใหญ่
ไอ้มีห่วยหน่อยไอ้มีห่วยหน่อยแล้วก็ห่วยใหญ่
สี่เหตุจังใดสามวัยจึงได้จอง
เสียจังได้สามวัยจึงได้จอง
เห็นรถชอปเปอร์เห็นรถชอปเปอร์ชะเง้อมอง
เห็นรถชอปเปอร์เห็นรถชอปเปอร์แล้วชะเง้อมอง
เขาพานวลน้องสอนทายสบายกล
เขาพานวลน้องสอนไทยสบายกล
หอยห้วยห่างๆนางรังเกียจบ่เชียดไกล
คอยห้อยห่างๆนางจึงเขียดและบ่เชียดไกล
สี่เหตุจังใดสามวัยจึงได้สน
ตีเหตุจังได้สามวัยจึงได้สน
หลังห้วยของคอยมันบ่ดีมันมีขน
หลังห้วยของคอยมันบ่ดีมันไม่คน
ควายหลังมัน โอ้แม่นามนสามวัยจึงเกลียดหวย
โอ้แม่นามนสามวัยจึงเกลียดหวย
หวยหวยกินแต่ยา
หวยหวยกินได้ยาตังไหลแล้วมั้ง
บินซินโซลามันบอกกินดอกคนสวย
บินสินโซลามันบอกกินดอกคนสวย
น้องนาง อย่าลังเกียจหวย
น้องนางอย่าลังเกียจหวย
โอ้แม่คนสวยจับหัวหวยคอยสิ
ปะโท
อะไรอ่ะ
แม่งลงฟังอยู่พักหนึ่ง
เอาใหม่
มึงบ้าหรือเปล่า
เอาใหม่
จะให้จับหวยเลยเหรอ
ก็จับหัวควายอ่ะ
โอ้โหแล้วอีนี่เขาจับเป็นอย่างเดียวที่ไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
แม่งจับทีแล้วแม่งยังรูดกระเจียวด้วยความเร็วสูงด้วย
ทุย เฮ้ย
ใครครับ
พี่กูมาจากสระบุรีขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดึกป่านนี้รางวัลยังไม่วายอีกเว้ย
งามที่สุดเลยโอ้โหคืนนี้ได้เยอะคันนี้กะหรี่ปทุมไม่เหงาแน่ จะเล่นแม่งทั้งคืนเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาอีหนูพอละ
มึงเกี่ยวเอาเองเหอะ
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวปากอยากจะกินหวยขึ้นมา
อ๋อ
อุ้มเลยน้อง
เจ็บ แม่จ๋า แม่เคยดูลิเกตบจูบหรือเปล่า ทางพงศักดิ์วันนี้พงศักดิ์เขาห่างหายไปนานมากวันนี้ผมจะแนะนำพงศักดิ์รุ่นสองครับแม่ดูฉากตบจูบครับเชิญ นางเอกใส่ชุดสีชมพูพระเอกใส่ชุดสีขาวเขาจะมาในการตบจูบดูซิว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้น บัดนั้น นางเอก ตบจูบเฮ้ย เอาเฮ้ยอีหนูตบจูบ อีหนู อีหนู อีห่าเอ้ยพงศักดิ์ไม่ลงตัวกับอีเฮียนี่เขาซะอีกแม่จ๋า
มาสวยยัง
ทำไม พี่เจอฉันพี่ต้องร้องไห้ด้วย พี่รามิน ทำไมมาเจอหน้าเมีย ต้องมีน้ำหูมาหาน้ำตามาฝาก ไหนลองพูดให้ฉันฟังหน่อยสิ
พี่สัญญากับเจ้าไว้ เสร็จราชการเมื่อใด จะพาเจ้าไปอยู่กินฐานะผัวเมียภายในเมือง แต่พี่มาวันนี้ พี่ต้องมาลาเจ้า
มาลา ในเมื่อพี่จะมารับฉันไปอยู่ด้วยแล้วพี่จะมาลาฉันทำไมเล่า
ฟังให้ดีนะ ต่อไปนี้ถ้าไม่มีพี่ เจ้าต้องอยู่ให้ได้
พี่หมายความว่าอะไร
ดำรงชีวิตอยู่ให้ได้โทมัสโซยา พี่ได้รับคำสั่งเป็นแม่ทัพหน้า แต่พี่พ่ายแพ้กองทัพ พี่ต้องไปรับโทษ พี่ลาเจ้า ไปรับโทษประหาร
พี่ต้องถูกประหารชีวิต
มันเป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน
ไม่ได้ แล้วฉันจะอยู่ยังไง
เจ้าต้องอยู่ให้ได้
ฉันอยู่ไม่ได้นะ ฉันขาดทั้งพ่อ ฉันได้ทั้งแม่ ฉันไม่มีใครแล้วถ้าพี่ตายพี่คนฉันจะอยู่กับใคร
พี่ดูแลเจ้าไม่ได้แล้วมาโซยา พี่ขอโทษพี่ดูแลเจ้าไม่ได้จริงๆ
พี่ไม่ต้องขอโทษฉันนะ
พี่จ๋า ในเมื่อแม่มอบฉันให้กับพี่ ฉันเป็นคนรักของพี่แล้ว ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน ฉันจะขอเป็นเมียพี่ตลอดไป ถึงวันนี้พี่จะไปตาย ผู้หญิงที่ชื่อมัสริยาคนนี้ ก็จะขอไปตายกับพี่
มัสุริยา
ฉันจะไปตายกับพี่ เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
พี่แพ้พ่าย น้อง ยอมตายเพราะพี่
เราต้องอยู่ด้วยกัน
เวลาที่มี รามิน ขอรักแม่สาวเป็นนิจสิน แม้ ชีพจะสิ้นอาสัง
ไม่ต้องตรมตรมน้องยอมตาย ขอยอมให้เพราะพี่ มันน่าอนาถชาตินี้ รักหมดศักดิ์ศรี แสนสั้น
มันทุกข์แท้ แพ้ทับ ต้องสิ้นสภาพแล้วพี่ สองเราก็พร้อมยอมพลี ไปรับโทษที่ สถาน
ถ้าหากชาติหน้ามีจริง อย่าพบเลยสิ่งเศร้าโศกขอปลูกต้นรักร่วมโลก ไม่ว่านรก สวรรค์
หวังใช้ชีวิต ชิดไกล กลับต้อง มาตายพร้อมกัน
ไม่เป็นไร เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปไง
ไปเถอะน้อง
ว่าจะไปตลาด สักหน่อย เสด็จพ่อ
พ่อ
เสด็จพ่อ ทำไม ที่เสด็จพ่อตกในสภาพแบบนี้ ถ้าหม่อมฉันเดาไม่ผิด คงต้องเป็นเพราะการศึกการสงครามใช่ไหมเพคะเสด็จพ่อ
ใช่แล้วลูกเอ้ย
ผมฉันเคยขอร้องเสด็จพ่อตั้งกี่ครั้งแล้วว่าให้เลิกทำศึกทำสงครามสักที
มันเป็นสิ่งที่พ่อหลีกเลี่ยงไม่ได้อะลูก นี่คงจะเป็นผลแห่งกรรม อดีตพ่อทำกับเขาไว้เยอะ
ผมฉันเสียใจเพคะ
แต่อย่าไปสนใจเลยลูกเอ้ย
ที่หม่อมฉัน ไม่ได้อยู่ดูแลเสด็จพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเสด็จพ่อได้เลย
พ่อต่างหาก ที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษเจ้า เพราะความมุทะลุของพ่อ เลยต้องทำให้เจ้าต้องตกอยู่ในสภาพลำบากเช่นนี้
เสด็จพ่อเพคะ
ลูก
มันไม่ใช่ความผิดของเสด็จพ่อ แต่มันคงจะเป็นวิบากกรรมของเราทั้งสองคน แต่เสด็จพ่อเพคะ โบราณเขาว่าไว้ ว่าฟ้าหลังฝนน่ะย่อมจะสดใสเสมอ ตอนนี้ หม่อมฉันสุรัตวดีมีคนดูแลแทนเสด็จพ่อแล้วเพคะ
เอ๊ะ นี่เจ้าหมายถึงว่า เจ้ามีคู่ชีวิตแล้วงั้นเหรอลูกอะ
ใช่แล้วเพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันมีสามีแล้วตอนนี้หม่อมฉันก็กำลังตั้งท้องอ่อนๆด้วยเพคะ
ว่าน่าลูกเอ้ย จริงๆเหรอเนี่ย
เสด็จพ่อไม่โกรธหม่อมฉันใช่ไหมเพคะ
โห ไอความมุทะลุ ทิฏฐิของพ่อ มันแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วลูกเอ้ย มนุษย์เรา เป็นผู้หญิงผู้ชาย พอถึงเวลา ก็ต้องมีเรื่องของความรัก ต้องมีคู่เป็นของธรรมดาแล้วล่ะลูก
หม่อมฉันดีใจจังเลยเพคะ
ว่าแต่ พ่ออยากจะรู้เหลือเกินว่า ผู้ชายที่โชคดีคนนั้นน่ะ เขาเป็นใครกันนะทำไมชนะใจลูกพ่อได้อะนะ
ผู้ชายคนนั้น เขาเป็นคนมีความสามารถเขาเป็นคนเก่งนะเพคะเสด็จพ่อ เขาเป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินพม่าเหนือมีชื่อว่ามินทราเพคะ เสด็จพ่อ
ทำไม
เสด็จพ่อ ไหนเสด็จพ่อบอกว่าจะไม่โกรธหม่อมฉันไงเพคะ
ทำไมต้องเป็นมัน
แล้วพี่มินทราเขาไม่ดีตรงไหนแล้วเพคะเสด็จพ่อเขาดูแลหม่อมฉันทุกอย่างอะ
ฟ้าดินทำไมแกล้งข้าอย่างนี้ มันทำร้ายร่างกายกูไม่พอ กูยังเอาหัวใจของกูไปอีก
เสด็จพ่อหมายความว่ายังไงเพคะ
พ่อขอโทษนะลูก พ่อไม่ตั้งใจทำร้ายเจ้า แต่พ่อระงับโทสะตัวเองไว้ไม่อยู่ ก็เพราะว่า ไอ้มินทา มันเป็นคนทำให้พ่อตกในสภาพเช่นนี้ มันเป็นฝีมือของมัน
มินทรา
ลูกเอ๋ย
เสด็จพ่อเพคะ ได้โปรดฟังลูกก่อน ถ้าหากว่าสิ่งที่พี่มินทราเขาทำ มันทำให้